ทีนี้ต่อไปว่า เมื่อเจริญแล้วให้น้อมหรือโอนไปหานิโรธสัจ ที่เราเคยได้ยินว่ามีตนส่งไปแล้ว มีตนส่งไปแล้วในที่นี้คือว่า ไม่เยื่อใยในสิ่งเหล่านี้เลย คือหนึ่ง ก็บอกว่าไม่อาลัยในขันธ์ห้าไม่อาลัยในร่างกายไม่อาลัยในชีวิตน้อมจิตมุ่งสู่ อมตะคือธาตุที่สงบระงับ เอางี้ถ้ายังอาลัยขันธ์ห้าอยู่นะจะแทงตลอดนิโรธได้ไหม ไม่ได้ถ้ายังอาลัยอาการ32นะผมขนเล็บฟันหนังนะจะแทงตลอดธรรมะคือนิโรธสัจเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปไม่ได้ เมื่อเป็นไปไม่ได้เนี่ยการเห็นโทษจึงสำคัญ ถ้าเห็นการเรียงตามมานะจะเห็นลำดับวิปัสสนาด้วยในตัว อนิจจานุปัสสนาก็ไอสิ่งที่ไม่เที่ยงนั่นแหละเป็นอนัตตา แต่ถ้าจะเข้าใจอนัตตาก็คือสิ่งนั้นเป็น อสุภะ การเจริญทั้งหมดเพื่อให้เห็น โทษเมื่อเห็นโทษจะได้ละ อกุศลวิตกละอกุศลธรรมแล้วน้อมจิตมุ่งสู่ธรรมชาติที่สงบระงับตัววิปัสสนาทั้งหลายเนี่ยตัวนี้แหละคือตัวที่ส่งตนไปแล้วเป็นตัวที่ไม่อาลัยในขันธ์ห้าจิตเนี่ยน้อมไปสู่ธรรมะที่สงบระงับแล้วก็ส่งอันนี้เพื่อให้อะไรเกิด จุดประสงค์ของการส่งอันนี้นะต้องการสองประการหนึ่งต้องการแทงตลอดนิพพานโดยอารมณ์ ต้องการบรรลุอริยมรรคโดยภาวนาสรุปว่ามีอัธยาศัยสองอย่างเนี่ย ว่าอริยมรรคกับนิพพานน้อมจิตไปหาอันนี้ ทีนี้ที่เป็นอย่างนี้ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ ถ้าเราศึกษาไตรสรณคมมาดีจริงๆนะ ที่เรานับถือว่าธัมมังสรณังคัจฉามิเอาแบบตรงเลยนะที่เราพูดว่ามรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะอันนั้นเป็นคำอ้อม แต่ที่ตรงเลยอ่ะคือ ธรรมะหมายถึง อริยมรรคกับนิพพานที่นับถือว่าธัมมังสรณังคัจฉามินะหมายถึงอันนี้คำสอนที่เรายกย่องว่าดีเหลือเกินคือคำสอนที่ชี้ให้เห็นมรรคกับชี้ให้เห็นนิพพานเพราะฉะนั้นเมื่อเรานับถือก็เท่ากับมีจิตเนี่ยปรารถนามรรคหรือปรารถนานิพพานอันนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนจึงน้อมเพื่อที่จะให้ อริยมรรคเกิดน้อมเพื่อที่จะแทงตลอด นิพพาน